ครับวันนี้ภารกิจเร่งด่วนอีกแล้ว ฝนมานี่หลังคานี่ไม่ได้เลย ครับวันนี้ ช่างผู้ชำนาญการทีมงาน ครับ กระเบื้องร้าว โอ้หน้าฝนนี่ต้อง ไม่ไม่หน้าฝนก็ไม่รู้ครับนี่พอหน้าฝนแล้วหยดเลย
ต้องรักจัดให้ไว้
ครับ
อ้าวทำอะไรครับ
เปลี่ยนกระเบื้องหลังคาหน่อย
มันเป็นยังไงครับเนี่ย
รู้ว่า
รั่ว
รั่ว
ฝนมาเรื่องเกิดใช่ไหม
รั่วร้าวรั่วร้าว
โอ้ โห วันนี้ลงทุนปีนเองอะ
วันนี้เอ่อ
โอ้
ได้ทีมงานช่างผู้ชำนาญการ
ครับ
เอ่อมาช่วยกันนะ อ่าช่วงนี้
โอ้โห
แล้วดูปีนี้ฝนดีนะ
ครับ
มาจัดละ โอ้โหไม่ได้เลย
ตกทุกวันนะช่วงนี้เนาะ
ฮะ
ตกทุกวันใช่ไหม
ตกทุกวันเดี๋ยวบ่ายก็จะมาต้องรีบไหมเนี่ย
ครับ
นะ
จัดไปครับผม
มันฝนไม่มาเราก็ไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหน
ใช่แล้ว
ใช่ไหมนี่เลยจะเอาแล้วต้นไม้หลังคานี่หน้าฝนนี่ ไม่ได้เลย
อ้าวอาโจ
เรื่องจริงใช่ไหม
อ่าโอเคเดี๋ยวทำงานก่อนครับ
กาแฟได้ปั่นไหมครับเนี่ย
กาแฟเนี่ยเดี๋ยวจัดครับมุงกระเบื้องก่อน
โอเคครับผม
<laughs> เฮ้ยโจ โอ้
หอมครับหอม
หอมเลย
หอมเลยครับ
โจ โจนี่เรา
เป็นไงโอ้
โอ้โอ้
บอกลุงนี้
ยังอยู่ดีใช่ไหม
เอ้บอกลุงนี้
ยังอยู่ดีใช่ไหมโอ้
โอ้อากาศมัน ร้อนครับร้อนครับวันนี้
เออ อันนี้ทุลักทุเลเนี่ยนะพอดี
ครับ
ทีมงานช่างมาทำซ่อมหลังคากระเบื้องหน่อย
โอ้ช่างใหญ่มาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ช่างใหญ่มาด้วย
เนาะ
โอ้ผมก็เหนื่อยด้วยงานแต่เช้าเลยต้องเอาว่ากระเบื้องหลังคานี่ไม่ไหวแล้วซึม
ครับ
ซึมมากเดี๋ยวเพราะว่าข้างบนของผมเป็นไม้ด้วยไง
อ๋อ
ไม้เนี่ยมันโดนน้ำไม่ดี
ครับ
อยู่ใต้หลังคา เอาต้องต้องจัดการแล้ว เอาเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอกาแฟ
ครับ
คนปั่นเพิ่งมาเนี่ย
ติดธุระอยู่ครับติดธุระอยู่
จุฬา
อาบน้ำเฮ้ยออกมานี่จะไปวุ่นวายเขาตัวเอง
อ่า
เหนียว
หืม
เบื่อเรื่องเนาะ
โอเค อ่ะครับพร้อมเสิร์ฟ
กุนกุลุนเลยกุนกุลุนเลย
เป็นคน วันนี้นะตาย
อากาศร้อนนะเนี่ย
อากาศร้อนไหม
อากาศร้อนครับอากาศร้อนแล้วมาลอกน้ำไอ้กินน้ำร้อนกันเนี่ยนะ
อ๋อ มันตื่นมันตื่นมันกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้น
ตื่นกาแฟนะ
อ่าลองชิมดูรสชาติยังเหมือนเดิมเปล่า
คุณนะ
อ๋อ มา
โอ้โหโอ
อ่า
เคเลยครับ
โอเคเลยไหม
โอเคครับ
โอเคโอเควันนี้อ่ะ
โอ้แดดดีแนวเนี่ย
วันนี้แดดดีช่างทีมงาน กลัวเป็นฝนบ่ายกลัวเป็นฝนเหลือเกินต้องเร่งรีบเลย โอเคครับเพื่อนวันนี้มาทักทายอาจจะตะขุกตะขักหน่อย ครับผมอ่ะ คุณ
ครับผม
สวัสดีครับผม